แรงไหมเกี่ยวแรงไหม
สวัสดีค่ะ อยู่กับจ้องสอเจริญพัฒนาค่ะ
มันหนักเกินใน body มันหนักกด ออกเอง
ยกเครื่องใส่แล้วค่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถไหมขึ้นรถ
ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไป
สวัสดีครับคิวแซนดี้ครับ
ขึ้นรถมาป้าเปิดแอร์ให้
นี่ครับ
แบตก็จะใส่แนวนี้เลยค่ะแล้วก็
เอื้อมีเอด้วย
น้ำเต็มหลอดไฟเลยครับ
ไดสตาร์ทไดชาร์จค่ะ ก็จะใส่แบบนี้เลยค่ะ
นี่ครับใส่แบตนะครับ
ก็ใส่ประมาณนี้เลยค่ะ
กระเป๋ามา
ก็เหลือแค่ลองดูค่ะ นะ เครื่องพิษสตาร์ทติดง่ายบ่
ขอสตาร์ทมือสตาร์ทมือใครอยากได้แบบสตาร์ทมือไหมเนี่ย
มันก็สตาร์ทง่ายแต่เนาะ สตาร์ทติดง่าย
แบตไม้แบตไม้
อะไร ไปกิ้วอะไร
แรงไหมแรงไหม
อ๋อเป็นไร อ๋อกลัวนี้ไปก่อนเอาเอา
เอาไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
มาเปิดประตูแล้วขึ้นมา
ไม่อยู่
ไปคุณหญิงไปขึ้นรถ ไปไปไป ไปบึ้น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 
ครับของปลาร้าเต็มเลยครับ
เดี๋ยวจะเอารถออกไปลองดูค่ะ
มีพัดลม
ลองดูว่ามันจะซิ่งแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ
เอ้ย จะต้องแดงตะกอนสักหน่อย
ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ค่ะ ตัวที่มันมากับตัวนี้ก็มัน
โครงรถ
ตัวแรกใส่ตัวเดิมค่ะ ใส่ตัวเดิมแต่ว่าเหมือน มัน
โครงรถยนต์
มัน เขาเรียกมันยังไงอะ มันไม่มีแรงแรงส่งนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่
โอ้ย หนึ่งต้นนั้น
อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมเนี่ยพวกนี้ นี่คันที่ เมื่อกี้ที่บอกว่า เปลี่ยนค่ะ คืออันนี้เนี่ยมัน ร่องมันคือมันไปหมดแล้วนะคะ
บ้าน
ก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
บ้านเขียว ใช่นะ
อายุ หนู
อืมแล้วมันนั่นพ่อช่วยพ่อมันตัดหญ้าตัด
ไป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 
เปิดเปิดนี่เจ๊ให้มันเปิดเอหน่อย เย็นไหมหมูตอน ไอ้คนหมูตอน
ว้า ควันเนาะ
เครื่องมันหลวมแล้วเครื่องมันไม่ค่อยดี
เยอะเยอะเยอะ <laughs> อันนี้เสียงอะไรพัดลมอ่ะ
ลม
เฮ้ยโย เอาอะ เอาซิ่งเลย
อืม
วัด อ่ะ
แฮม
อันนี้เหมือนมันยังหนักหนักรถอยู่เนาะ
พอบอดี้เป็นตันแล้ว
เพราะว่าแกไม่ได้ให้เอาอะไรออก เอาจริงมันเป็น
เอ้ยลิงลิง
<laughs> ขี้ขี้คือบอก หรือว่า
เผาเยอะเผาเยอะ
<laughs> หรือว่า ฝากระโปรงนี้ก็ไม่ต้องปิดใช่ไหม
ร้อน
อ๋อ ไม่จบ ว่ะ ซิ่งกระจาย แต่มันก็แรงอยู่ถือว่าแรงอยู่เนาะ เพราะมันก็เป็นแค่เครื่องรถไถเนาะเขาได้เครื่องรถไถเลยเนาะอันเนี้ย
สูบเดียวจะไปสู้สี่สูบได้ไงนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเครื่องรถไถใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าของที่พี่นุ้ยซื้อมาล่ะอันนั้น
เหมือนกันนะ
เหมือนกันใช่ไหมอันนั้นแรงไหม
ตัวไหนนะ
ไอตัวที่พี่นุ้ยซื้อมาอันใหม่อ่ะที่แกใส่ตุ๊กๆกันอ่ะ
มันก็แรงอยู่ อันนี้ไม่ต้องเปลืองเบรก แล้วปลดเกียร์ปลดเกียร์ได้เลย
อ๋อ
ให้ลุงเล่นกับเสื้อแบบนี้
อันนี้ขี่ขี่มานาเจ้าของค่ะ เช็ครถค่ะ เช็ครถก่อนก่อนนำส่งเย็นนี้ค่ะ ต้องต้องรีบทำรีบเอาไปส่งค่ะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไปนอกแล้ว อ่ะ ใช้ต้นไม้ตีอาจูบอก
ก็ถ้าเป็นเครื่องใหญ่กว่านี้คงจะแรงอยู่ถ้าเปลือยถ้าเปลือยเป็นแบบตุ๊กๆเป็นรถการเกษตรเลยมันจะดีมากเลยมันไม่ค่อยหนัก
อ๋อ
เจาะแบก body นี่ก็เป็นตันแล้ว
อ๋อมันก็หนักใช่ไหม
มันหนักมันหนัก ก็ใส่ แผง oil แล้วก็ ใส่อะไรวะ เดี๋ยวก่อนพี่ก่อน เดินระบบแอร์
อ๋อ
ใส่
จอด ถอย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  ถอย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  เอาไปจอดตรงไหนดี ตรงนี้ละมั้งร่มหน่อย
ก็อยู่ตรงนี้นี่คือต้นนี่แหละ
ต้นนี้เลย อ๋อ อ๋ออันนี้ก็อันนี้ยังไม่ได้ดับอ่ะ ก็น้องประตูติดดี ถึงแล้วค่ะ
นะครับ
ไปสตาร์ท
เดี๋ยว
อ่ะ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายเลย หนึ่งหนึ่ง ปะพอแล้วดับเลย เย็นนี้พร้อมส่งเหรอ
อืม เดี๋ยวไปให้เจ้าของอีกใช้ได้ประมาณสามวันพัง
อ่ะลงลง กินเหล้าเมาขี่ถอยชนนู่นชนนี่
น้ำ น้ำมันไม่ค่อยดี เห็นยัง
แต่จริงแกก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าคือแกเป็นคนชอบกินเหล้าเมาแล้วแกถอยแก
ตรงไหน เครื่องนี้มันไม่ค่อยดีแล้วโดนหม้อน้ำมันรั่วแล้ว
อะไรขวางแกก็ถอยชนหมดแล้วเมียแกก็เลยว่าให้ซ่อมคันนี้เพื่อให้แกได้ใช้คันนี้
เดี๋ยวหม้อน้ำมันรั่ว
จ้า
หม้อน้ำมันรั่ว
แล้วนี่ทำไง
หม้อ หม้อน้ำมันไม่ค่อยดีหม้อน้ำมันรั่ว
ก็มันมาของแกอย่างนี้เนาะ
ร้อนนะ
โอ้ลมพัดเย็นสบายมากเลยที่ทุ่งนา
ท่อน้ำมันอยู่ไหนวะ นี่พามาดูระบบนี้
เป้าไปไหนเป้า
ระบบนี้ก็ ไดสตาร์ท ไดชาร์จอยู่นี่ ไดชาร์จได้ด้วย ลูกปุงลูกปืน ไดชาร์จนี่ก็รัดได้อีก สายพานนี่สามสิบเอ็ดทั้งหมดเลย เบอร์สามแปด
ทั้งสามเส้น
อืม เจ๋วเลยคันนี้ แล้วแบตลูกใหม่
อืม
ดูน้ำมันนะน้ำมันให้จะหมดแล้วป่ะ
<laughs>
มันมาได้แต่กลับไม่ได้นะ
น้ำมัน เนาะ
เราต้องเติมอีก
ไปเวลาเราเอาไปส่งแกเราไปเติมไหนกระสังไปถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงแล้ว
มันใช้น้ำมันอะไร
ไบโอดีเซล
ฮะ มันคือน้ำมันอะไร น้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ไนโตรเคน
อ้าวตั้งมาตรงไหนวะ
น้ำมันไนโตร ถ้าแบตหมดถ้าแบตหมดนี้ สตาร์ทไม่ได้นะ ก็ไปล้วงแกตรงไหน
<laughs>
มีแต่เข็นเอา
อืม
เข็นไหวไหมนี่ถ้าเกิดเข็นกระตุกนี่เข็นไหวไหมดูไปแล้วหนักขนาดหนักนะ
หนักเลย
หนักมากเลยนะ body คันนี้หนักมากเลยนะเอาจริงหนักมากเลย
แค่เปล่าๆยังหนักเลย
นั่นแหละแค่เข็นน่ะแค่เราเข็นเฉยๆอะยังหนักเลยเออจริงๆเนาะ แล้วเครื่องใส่
เป้า
เครื่องนี่โอ้ เนี่ยเห็นไหมต้นนี้แหละ สูงไหม
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นะ
ใส่เกงยีนด้วย
ก็ถอดวะเราจะบอกเซ่ มันได้ไหม
ไหน
มิมมิม
ให้มาเอาพึ่งเหรอ
ไหนไม่เห็นจะมีเลย
มิมมิม
ไหนวะ โอ้โนโนโน
ขอดูหน่อย
โอ้เห็นแต่ยอดต้นไม้ ว่าลมพัดเย็นมากเลยอยู่ทุ่งนา
ไม่เห็น
ขึ้นขึ้นได้
แต่ลงลงไม่ได้
ไปส่งกี่โมงนี่ยัน ไปส่งกี่โมง
เอาเพิ่งเสร็จก็ไปส่งเลย โอเคนะ
ไม่ได้โทรหาโทรหาแกเมื่อเช้าแกยังไม่รับเลยนะ
โอเค
เอาเชือกไว้ได้ก็ได้ถ้าเผื่อส่งอุปกรณ์
ต้องเอาอยู่แล้ว
เนาะ
ฮะ
ต้องใช้เชือกอยู่แล้ว
อืม
ขึ้นเอาของขึ้นไปมา
อืม
แค่ลำพังตัวเองก็ลำบากอยู่แล้ว แค่ลำพังเอาตัวขึ้นไปก็ลำบากอยู่แล้วน้ำหนักช่วงล่าง เอาวะ
ถ้า อันนี้จะใส่อันนั้นนะ
แต่อะไร
ใส่ ออยตรงนี้อ่ะ แล้วก็ ใส่ ตัวอีกเส้นหนึ่งทางนู้นใส่เป็น เป็นอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้
จะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> คิดไม่ออกคิดไม่ออก เป็นในตัวนี้นะไอตัวไว้ปั่นอ่ะ
นะ
ปั่นเอน่ะเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้
ได้อะไรคะ
จำชื่อมันไม่ได้
อืม
ใส่ไปทางนู้นได้ไหมเนาะ เคยยากเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่สายสายตรงนั้น ดึงเข้าหานั่นเลย ใช้พัดลมไฟฟ้า
นะ
ต้องใช้ใช้พัดลมไฟฟ้าเปล่า มันจะเย็นไหม ใส่ตรงเนี้ย ได้อยู่นะ ค่อยเปิดตอนรถวิ่ง <laughs> ปูด เอมีแต่เอลม
ตอนแรกคันนี้เราก็เป็นคนนั่นทำเครื่องเนาะ
อืม
ใช่คันนี้ไหมที่เราทำคันนี้เลยเนาะ
อืม
ทำให้แกได้ประมาณ แกใช้ได้ประมาณกี่นะ
ไม่รู้อะครึ่งปีได้มั้ง
นั่นแหละแล้วแกขับแกไม่ได้ดูไอ้นั่นเนาะไอ้ใส่
แต่คนข้าว
เออเอาไปขนข้าวแล้วอะไรใส่พานอะไรนะใส่เขาเรียกใส่พานอะไรนะ
สายพานตัว balance นะมันขาด
นั่นแหละ
ใส่สายพานตัว balance มันขาดแล้วมันน่าจะไปตีโดนสายพาน timing มั้งมันก็เลยรูดหรือเปล่า
นั่นแหละ
มันก็เลยผิด mark ถ้าสายพาน timing เราเปลี่ยนใหม่นะ
อืม
นั่นแหละมันน่าจะสายพานไอตัว balance อ่ะมันขาด มันขาดแล้วมันก็ไปโดนสายพาน timing หลุด แน่นอนเลย
นั่นแหละ
แล้วคราวนี้ก็ ทำให้ ทำให้พวกระบบจุดระเบิดพวกวาล์วพวกอะไรมันเพี้ยน
อืม
กระเดื่องมันก็เลยหักไอเสีย
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
คือแกก็ไปถามไปถามร้าน ร้านช่างแถวบ้านเนาะเพราะที่นี่มันไกลแกว่าใช่เอามาแต่ว่ามันไกล คราวนี้เราก็ไม่มีเวลาด้วยตอนเมื่อกี้เราก็เกี่ยวข้าวไม่มีเวลาแกไปถามเขาบอกว่ามันตั้งหลายหมื่นไง แกก็เลย
สองสามหมื่น
แกว่าถ้ามันคือมันถ้ามันหลายหมื่นแล้วแกก็เลยตัดสินใจว่าใส่เป็นเครื่อง
แต่เสียดายเรารื้อแล้วซ่อมทางกระแรงช่างอะไรหมดประมาณแปดพันห้า
ตัวนี้ นั่นไง แกก็เลยเอาเป็นตัวนี้เราก็เลยเอาแล้วแต่คือแล้วแต่เจ้าของเขาว่าเจ้าของเขาให้เอาแบบนี้
ไม่มาเลยลุง
ที่มัน ตีที่ไหน
ก็ไถนาอยู่แถวไหนไม่รู้อะ
ค่ะเดี๋ยว
นึกว่ามันตีแล้วมาตีนี่เลยแล้ววางไว้ไว้เยอะก่อน
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านของผมกับของ น้าเป็กครับ